เม็ดบูดานเยอะเลย วันนี้พาชมการตักหิมะออกจากทางเดินนะคะ
หนังในสล็อต
หลังนายป่าดิ
สต็อปให้หน่อยดิ ติ๊ดติ๊ดติ๊ด
นี่นะคะ ถอยถอย
เฮ้ยสต็อป
คือรถมันลื่นเหมือนกันนะคะเลยต้องเอานั่นไปโรยต้องเอาหินไปโรยนะคะ เอาถอยมาแล้วถอย ขนาดล้อรถยังลื่นนะคะ หนาวมากนะคะทำงานกลางแจ้งค่ะ การตักหิมะนะคะเพราะว่า มันตักมันเราทำเองไม่ได้เพราะมันเยอะค่ะมันหนาโอ้ยหนาวค่ะหนาว ปล่อยให้มันหนาได้ถึงขนาดว่าสามเดือนนะคะมันก็เลย นี่ค่ะ ต้องใช้ รถตักขนาดนี้เลย
หลังได้ใช่ป่ะ หลังได้
ดูโมคอมัสโตหาออกปะ
หลังได้
ฮะ
เอาโกเนไว้ก่อน ย่าสวัสดีเลยทาวิดีโอฟาเดน
คนขับอยู่นู่นนะคะ ปกติเขาจะตักกันทุกวันน่ะอันนี้เราสามเดือนนะคะมันก็เลยเป็นแบบเนี้ยสามเดือนก็เลยเยอะจนตักเองไม่ได้นะคะ ตักเองไม่ได้นะคะเป็นการตักหิมะนะคะ อันนี้ต้องจ่ายนะคะไม่รู้เขาคิดเท่าไหร่ แกบอกว่าไม่ต่ำกว่าสองพันแกบอกว่า สองพันโคนนะคะ ไม่อยู่บ้านสามเดือนค่ะเป็นแบบนี้เลยเพราะหลังนั้นดูโมถอย
เข้าบ้านไม่ได้เลย
เออนะต้องเอาไปทิ้งด้าน แค่พอให้รถเราขึ้นมาได้นะคะ ตอนนี้หิมะก็ลงอยู่เห็นไหมคะจิบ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 นี่ไม่ใช่ฝนนะคะหิมะค่ะ ว่าบุญบางอย่างกาเด้อเนแดนศูนย์ ดูไปแคนวิคิไปพุทธเห็นไหมล่ะ แคนวิคิพุทธแซนโน แทรกเตอร์มันแคนอยู่แล้ว แกเอาเอาหินไปโรยค่ะ หันแคนหันแคน โอ้หนาวค่ะ จะต้องตักตรงนี้ด้วยนะคะ ในตักตรงนี้ตรงนี้ก็ต้องออกด้วยเนี่ยของเราเนี่ย เพราะว่ามันเอารถออกไม่ได้ค่ะ ต้องตักมานี่เลย นะคะ ดูอีกกิ๊บไปเยี่ยวปะ โอ้ยทำงานลำบากนะคะ ทั้งหนาวทั้ง หิมะตก คนถ่ายก็หนาวค่ะ เราก็อยากให้ดูนะคะ มืดแล้วค่ะ มืดนิดหน่อยนะคะ หิมะก็ยังตกอยู่นะคะ หนาว เดี๋ยวฮันเยวปะดูไปกี่เยวปะฮันเยวแล้วแซวโอ้ยหนาวค่ะหนาว ที่ภาพไหวนี่สั่นหนาวนะคะ มันลื่นนะคะ เขาขึ้นมาไม่ได้ ก็ได้แค่นี้ค่ะ ตรงนี้ยังไม่เสร็จเลย เขาจะเอายังไงไม่รู้ค่ะ โอ้ยหนาว ทั้งหิมะก็ตก มันกลัดเว้นลิกลัดหลังไหนเพราะจากที่ หนาวหนาว ทนหนาวไม่ไหวค่ะ ขอเข้ามาดูอยู่ในบ้านนะคะ หนาวจริงๆค่ะ เฮ้ย เนี่ยค่ะ ปล่อยไว้เยอะมันจะเป็นอย่างเงี้ย ก็จะเยอะแบบเอาไม่ออกเลยนะคะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงที่จะมาหารถนี่ค่ะ ไปยืนอยู่ใกล้ๆลุงก็โอ้ยพูดยาก รถจักรจะตักเอาไปกินซะเนาะ นี่ค่ะ ต้องเอากวาดออกไป ปล่อยไว้สามเดือนก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ หนาเยอะมาก นี่ค่ะ ต้องคอยบอกเอา ต้องถอยออกไปเอานะคะ เพราะว่ามันตักไม่ได้ ต้องถอยกดออกไปเอา ทำงานลำบากค่ะ หนาวด้วย เออ เราจะต้องถอยออกไปเอา อีกกิ๊บไปเนีย ถอย
แกก็อยากช่วยเขาค่ะ ถ้ายังตกแบบนี้พรุ่งนี้ก็ต้องตักอีกนะคะ แต่เราพอทำเองได้เพราะว่าเขาเอาก้อนใหญ่ออกให้แล้ว
เห็นไหมคะ ที่มันแคบด้วยนะคะทำงานลำบากนะคะ ที่แคบค่ะ นี่ค่ะ ต้องเอาออกมาถึงท้ายรถนี่พอให้เราถอยไปได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Ladda pa tour ค่ะ สวัสดีค่ะ ลำบากค่ะ หนาวก็หนาวค่ะ ลำบากนะคะ ทำงานยาก อ๋อ ทางขึ้นมันลื่นนะคะ เพราะว่ามันเป็นหิมะกลายเป็นน้ำแข็งอยู่ข้างล่างนะคะ จะลื่นมาก ตรงนี้ยากหน่อยนึงเนี่ย ให้ตักมาหารถก็ยังอยู่ ยังเหลืออยู่สูงเป็นก้อนอยู่นี่ค่ะ ขอมมาฮิตหลังได้ เห็นไหมคะ ที่มันแคบด้วยนะคะ ทำงานลำบากนะคะ ที่แคบค่ะ นี่ค่ะ ต้องเอาออกมาถึงท้ายรถนี่พอให้เราถอยไปได้นะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็พอให้รถขับขึ้นมาได้นะคะ ทำงานกลางหิมะค่ะ หนาวก็หนาวกันนะคะ นี่ค่ะ แต่ตรงนี้ยังไม่ได้ ตรงนี้ต้องใช้คนค่อยๆตักแซะแซะแซะไปทีละหน่อยเอา พอให้พอล้อรถออกมาได้นะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ แกต้องช่วยตลอดเลย กองนี้ก็ยังอยู่ เอาแค่รถเข้ามาได้ค่ะ แค่รถเข้า รถเข้ามาได้นะคะ ด้านนี้ก็ด้านบันไดบันไดด้านโน้นก็เอาออกแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ Ladda pa tour ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมตักหิมะนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ